กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางมุกดา พงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นท่านประธานที่เคารพค่ะวันนี้ใน พิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 นั้นดิฉันขอในมาตรา 17 นั้น ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกราบเรียนท่านประธานคะดิฉันขอปรับลดใน กระทรวงนี้1% ค่ะท่านประธานคะ ท่านประธานคะสิ่งที่ดิฉันปรับลดจริงๆแล้วก็กราบเรียนว่าไม่อยากปรับลดเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคงหนีไม่พ้นจากกรมป่าไม้กรมอุทยานหลายท่านได้พูดไปแล้วว่า สองกรมนี้เป็นกรมซึ่งประชาชนหวังเหลือเกิน กรมป่าไม้ได้งบประมาณ 2,000 กว่าล้านกรมอุทยานได้ 5,000 กว่า ท่านประธานเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่ประชาชนคาดหวัง ใน งบประมาณที่เกิดขึ้นว่าได้พิจารณากันอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นเรียนอาจจะยกตัวอย่างประกอบการพิจารณาของกรรมาธิการว่า อย่างกรมอุทยานกรมป่าไม้มี เรื่องที่ยาวนานเหลือเกินตั้งแต่ปี 2506 วันที่ 12 พฤศจิกายนมติครม.ท่านประธานเรื่องป่าเตรียมการโคกสูงบ้านดง ซึ่งคาบเกี่ยวกับ2อำเภอ2อำเภอนี้มีประชาชนในพื้นที่ 5-6 ตำบล 7 ตำบลท่านประธานมีปัญหาเรื่องที่ดิน ที่ป่าเตรียมการโคกสูงบ้านดงเนี่ย มติครม.ว่าไปแล้วแต่มติของคณะสภาปฏิรูปที่ดิน ลงมติตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน 2515 จำแนกเป็นป่าเตรียมการโคกสูงบ้านดงให้บางส่วนเป็นของนิคมบางส่วนก็ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เหลือ 120,000 กว่าไร่ท่านประธานทราบไหมคะว่า ตั้งแต่ดำเนินการมาเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ด้วยการเติบโตของประชากรของประชาชนไม่ใช่ป่าหรอกท่านประธาน จนชาวบ้านท่านลองคิดดิครับปี 2506 จนถึงณปัจจุบันนี้ คนเสียชีวิตไปก็เยอะ แต่สิ่งที่กระทรวงที่รับผิดชอบทำไมเพิกเฉยสิ่งเหล่านี้ทำไมไม่ชัดเจนยิ่งไม่ชัดเจนยิ่งเกิดการบุกรุกมากยิ่งขึ้นค่ะท่านประธานแต่ถ้ากันเขตให้ชัดเจนว่า เขตนี้เป็นเขตป่า กรมป่าไม้รับผิดชอบเขตนี้เป็นเขตอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรับผิดชอบก็กันแนวหางบประมาณเดินกันแนวให้ชัดเจนแล้วใครอยู่ก่อนอยู่หลังประกาศของ กรมก็ว่าไปแต่นี้ไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย ไม่ทราบว่า ท่านประธานครับฝากถึงกรรมาธิการท่านคิดเรื่องนี้ไหมคะถ้าพูดแล้วเนี่ยเราพึ่งใครงบประมาณของแผ่นดิน เสนาบดีทั้งหลายที่รับผิดชอบในส่วนที่รับผิดชอบตายแล้วก็มี และสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ภาษีของพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนประชาชนหลายท่านได้พูดไปแล้วว่าสองกรมนี้มีปัญหาเยอะมากกรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยทำไมไม่ชัดเจน ดิฉันตัด100% มันยังน้อยแต่น้อยคิดว่ามันเกิดประโยชน์อาจน่าจะมาป่งตรงนี้แล้วก็ให้ออกค่าสำรวจค่าเดินแบบค่าภาพถ่ายทางอากาศท่านบอกว่าภาพถ่ายทางอากาศณ สมัยไหนแล้วคะถ้าภาพถ่ายทางอากาศณปัจจุบันท่านจะเห็นภาพที่จริงเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำไมไม่เกิดประโยชน์เลย สำหรับพี่น้องประชาชนกราบเรียนว่าความหวัง ของท้องถิ่น เวลาเขาพัฒนาเขาก็ติดว่าเอกสารสิทธิ์ไม่มี ติดโครงการติด กรมป่าไม้กรมอุทยานนี่คือปัญหาค่ะแล้วฝากถึงท่านประธานถึง ท่านรัฐมนตรีว่า ป่าที่ เราเคยพูดกันเสมอว่า ไม้อยู่ค่ะเอาออกเถอะค่ะ ระบบนิเวศเสียหมดเลยพูดหลายรอบกระทุ้งหลายรอบก็ไม่เกิดอะไรขึ้นท่านบอกว่ากำลังทำกำลังทำฝากถึงท่านกรรมาธิการว่าทำให้เป็นรูปแบบทำให้เห็นว่านี่ความจริงใจนี่การคืนบอกว่าคืนผืนป่าแต่รัฐบุกราชหรือราชบุกรัฐล่ะคะ ต้องถามแบบนี้เขาเกิดก่อน ประกาศของกระทรวงด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะนั้นฝากถึงท่านกรรมาธิการว่าที่ท่านตัดแค่1% น้อยเกินไป แต่ขณะเดียวกันน้อยจะเกิดประโยชน์กับส่วนที่จะเหลือสร้างมรดกให้แก่ลูกหลานต่อไปฝากท่านประธานถึงหน่วยงานและกรรมาธิการด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ